สวัสดีค่ะ พวกเราบุคลากรคปสอเสาไห้นะคะ วันนี้พวกเราพามาเยี่ยมผู้ป่วยโรคเบาหวานในโครงการ ดี เอ็ม Remission ค่ะ ดิฉันนางณัฐธิดาน้อยงาม นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสาไห้ค่ะ
ค่ะดิฉันนางรัตนามณีรัตน์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรพสตบ้านยางค่ะ ค่ะก่อนอื่นให้ขอให้คุณไพเราะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไพเราะชื่อไพเราะเมคาครับ อาอายุ ห้าสิบแปด ปี ซึ่ง ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
เป็นเบาหวานเนี่ยคุณไพเราะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนแรกที่ผมได้รู้ข่าวว่าผมเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
รู้สึกเครียดครับ รู้สึกเครียดเลยว่า โอ้โห เราต้องกินยาประจำหรือว่าเราต้องรักษาตัวเอง
คิดไหมคะว่าจะต้องหยุดยาให้ได้ หยุดยาบ้าง เคยคิดไหมคะ
เคยคิดครับ คิดประจำด้วย คิดมากๆเลยในขณะที่ทานยาอยู่นะ
ค่ะ
คิดว่าเราจะทำยังไง จะหยุดยาให้ได้
เปลี่ยนพฤติกรรมยังไงถึงได้ได้หยุดยาได้ค่ะ
แต่ลดอาหารมันก็ช่วยได้ หลับการนอนพักผ่อน
ค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะหนึ่ง ออก หัวค่ำมาออกดื่มสุราบ้าง พบปะเพื่อนฝูงบ้างกลับดึกบ้าง ก็เลยไม่ไม่ไม่เหมือนกับเลิกนะ ก็เลยหยุดพักหนึ่งแล้วก็มาดูตัวดูแลตัวเองพักหนึ่งขอเวลาบอกเพื่อนฝูงว่า ขอเวลาดูแลตัวเองพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วรู้สึกก็ได้ผล ส่วนเรื่องการออกกำลังกายของผมอ่ะ ผมจะอาทิตย์หนึ่งอ่ะอย่างน้อย สามถึงห้า วัน เล่นกีฬากับหลานเตะฟุตบอลบ้าง แล้วก็ วิ่งบ้าง แล้วก็เดินบ้าง เดินก็ประมาณ เช้า เช้าเนี่ยตื่นตื่นนอนมาเนี่ย ผมเดินละ ประมาณ สามสิบนาที เดินไปเดินกลับ เดินไปเดินกลับภายในบ้านอ่ะสามสิบนาที เมื่อก่อนเนี่ยผม น้ำหนัก แปดสิบสี่ หลังจากที่ดูแลตัวเองเกี่ยว กินน้อยลง น้ำหนักเราก็ลดลงไปเมื่อก่อน แปดสิบสี่ น้ำตาล หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า ตอนนี้ เจ็ดสิบสอง น้ำตาลเหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผมว่าน้ำหนักเกี่ยวกับการกินแล้วก็การออกกำลังกายช่วยได้เยอะครับฝากบอก ต่อๆไปว่าถ้าทำแบบนี้ได้ผมมั่นใจเลย ว่าทุกคน
สามารถหยุดยาได้
สามารถหยุดยาได้แน่นอน
โอเคเยี่ยม
สวัสดีครับ